จบครึ่งแรกของปีนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวต่างชาติไร้อารมณ์มาเมืองไทยลบไป 5% และกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมฮะในภาพรวมไร้อารมณ์มาเมืองไทย จีนไม่มาแต่ฝรั่งกลับเที่ยวเมืองไทยเฉยแม้ว่าจะยังน้อยอยู่นะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
จบครึ่งแรกของปีนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวต่างชาติไร้อารมณ์มาเมืองไทยลบไป 5% และกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมฮะในภาพรวมไร้อารมณ์มาเมืองไทย จีนไม่มาแต่ฝรั่งกลับเที่ยวเมืองไทยเฉยแม้ว่าจะยังน้อยอยู่นะฮะศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับได้เปิดตัวเลขว่าครบครึ่งแรกของปีนี้ก็คือ6เดือนแรกของปีนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาไทยนะฮะตัวเลขกลมๆเลยนะฮะ 16.7 ล้านคน และพอไปเทียบกับ6เดือนแรกในปีที่แล้วปรากฏว่านักท่องเที่ยวต่างชาติไม่เข้ามาในเมืองไทยหายไป 5% นะเราตุนมาแล้วนะฮะ 16.7 ล้านคนนะฮะสมมติว่าผมให้ตัวเลขเท่านี้เลย สมมติอีกครึ่งทางนี่ก็ได้เท่านี้เหมือนกันท่านผู้ชมคิดว่าปีนี้เราจะได้ตัวเลขท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยประมาณเท่าไหร่35 ล้าน นะให้35 ล้านถ้า35 ล้านก็ต่ำเป้าถูกไหมฮะต่ำทั้งเป้ารัฐบาลต่ำทั้งเป้าเอกชนต่ำทั้งอะไรรู้ไหมต่ำทั้งตัวเลขที่คิดว่าจะฟื้นครบ 100% หลังโควิด -19 ก็ช้าออกไปอีกต่างหากนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูแค่6เดือนแรกของปีนี้ที่ว่า6เดือนแรกของปีนี้ต่างชาติไม่เข้าไทยลบไป 5% เนี่ยนะฮะดูแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมาแกะไส้ในต่อไหมครับว่าไอ้ที่ตัวเลขมันหายไปเนี่ยชาติไหนไม่เที่ยวชาติไหนกลับมาเที่ยวนะไอ้ตัวเลขที่หายไปนี่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวที่มาจากเอเชียแปซิฟิกนี่แหละครับไม่มาเที่ยวไทยเนี่ยติดลบไปถึง 12% เมื่อเทียบกับ6เดือนแรกในปีที่แล้วเรื่องใหญ่ครับ แล้วถ้าเทียบว่าเอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็คือทั้งเอเชียถูกไหมฮะแล้วไปดูข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปถึงอเมริกาส่วนหนึ่งอีกต่างหากลบ 12% นะครับแล้วพอแกะไส้ในเข้าไปเรื่อยๆปรากฏว่าในขณะที่นักท่องเที่ยวจากเอเชียแปซิฟิกไม่มาไทยลบ 12% เนี่ยแต่กลับมีนักท่องเที่ยวจากโลกตะวันตกคือยุโรปและอเมริกาเนี่ยมามากขึ้นนะฮะยุโรปเนี่ยมาเพิ่มขึ้น 17% ในครึ่งแรกของปีนี้ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะอันดับที่2คืออะไรอเมริกันนะฮะลุงแซมเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มขึ้นถึง 10% และมีตะวันออกกลางมาเที่ยวเพิ่มขึ้น 3% อันนี้น้อยหน่อยนะฮะทีนี้พอเราดูนะครับแยกออกมาเลยว่า10ประเทศแรกในช่วง6เดือนแรกของปีนี้เนี่ยที่ว่าเอเชียแปซิฟิกเมินไม่เที่ยวไทยเนี่ยนะครับ1มาเลเซียหายไป 6% อันที่หนักที่สุดคืออันดับที่2นะจีนหาย 34% นะครับไม่มาแล้วนะฮะแถมตัวเลข2หลักแถมเกิน 30% อีกต่างหากนะฮะอันดับที่3ที่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่นะฮะคืออินเดียบวก 14% อันดับ4รัสเซียบวก1ฮะ 1% นะฮะอันดับ5เกาหลีใต้โอ้โหนี่ลบ 17% เลยนะฮะอันดับ6สหราชอาณาจักรเพิ่ม 18% อเมริกาครับเพิ่ม 10% ญี่ปุ่นเพิ่ม 8% นะ อันดับ8สปป.ลาวโอ้นี่ก็ไม่เที่ยวไทยนะสปป.ลาวเนี่ยลบ 19% ไม่มาไทยนะฮะอันดับ10เยอรมนีบวก 11% นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องสำคัญที่สะท้อนให้เห็นแล้วครับว่าตลาดขาใหญ่ๆที่จำนวนหัวเยอะๆไม่มาไทยเลยฮะ จีนลบ 34% เกาหลีใต้ลบ 17% เห็นไหม ยังมีฮ่องกงอีกต่างหากนะฮะไม่ว่าตัวเลขนี้อาจจะไม่ติด10อันดับแรกก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมาเลเซียลบ 6% เฉพาะ 3 ชาตินี้ในเอเชียแปซิฟิกนี่ก็ขาใหญ่สำหรับประเทศไทยในการที่จะพยุงไอ้เจ้าตัวเลขของหัวนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนี่นะครับดังนั้นศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาก็เลยคาดการณ์เลยนะครับว่าถ้าอย่างนี้นะ ครึ่งหลังของปีเนี่ยให้อย่างเก่งนะก็ 34.5 ล้านคนก็คือต่ำเป้าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่และถ้าตัวเลขนี้เป็นจริงนะครับ 1. ต่ำเป้าของรัฐบาลตั้งไว้ 2. ต่ำเป้าที่เอกชนคาดการไว้ 3. ต่ำ เป้าการฟื้นตัวกลับมาเต็ม 100% เมื่อเทียบกับก่อนโควิด -19 ยังต้องใช้เวลาต่อไปอีก 1 ปีเต็มๆทั้งที่เพื่อนบ้านตอนนี้เนี่ยนะฮะ เขาฟื้นกันหมดแล้วนะครับแล้วศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังมองต่อไปด้วยนะครับว่าปัจจัยลบที่จะทำให้คนต่างชาติมาเที่ยวไทยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้คือเศรษฐกิจบ้านเขาก็ไม่ดีนะครับ เขาก็รัดเข็มขัดมาเที่ยวยากลำบากนะฮะประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องอะไรฮะความไม่สงบเกี่ยวกับเรื่องปัญหาภูมิรัฐศาสตร์อ่ะนี่เดี๋ยวจะมียิ่งส่ง เครื่องไม้เครื่องมืออาวุธทางทหารระหว่างนาโต้อเมริกาให้ยูเครนแล้วรัสเซียจะว่ายังไงต่อแล้วเดี๋ยวจะมีการคว่ำบาตรแล้วเดี๋ยวจะขึ้นภาษีต่างหากเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหานะครับแล้วอย่าลืมนะฮะ ความขัดแย้งตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้ก็ทำให้การท่องเที่ยวกระทบอีกเหมือนกันนะฮะแล้วต่อมานี่นะครับปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ถือว่าจะเป็นปัญหาคลาสสิกมานานเหลือเกินเนี่ยนะฮะแต่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็บอกว่านี่มันก็ใช่ว่ามันจะเป็นปัญหาที่ทำให้ตัวเลขท่องเที่ยวเนี่ยไม่เข้าเป้านะฮะในขณะเดียวกันครับปัญหาการเมืองในประเทศอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งตอนนี้ สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะฮะว่าถ้าเกิดจะพยุงกันไปอย่างนี้เนี่ยนะฮะแล้วตกลงจะยุบหรือไม่ยุบสภาหรือจะเลือกตั้งใหม่ก็แล้วแต่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรกระทบเกี่ยวกับงบประมาณปี69ซึ่งต้องไปลุ้นดูนะครับว่าเขาจะตัดสินใจยังไงกับก่อนหน้าหรือว่าหลังการโหวตงบประมาณปี69ของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับเนี่ยมันเป็นปัจจัยลบทั้งหมดและสิ่งสำคัญที่เป็นปัจจัยลบติดตัวนักท่องเที่ยวชาวจีนก็คืออะไรฮะ ความไม่ปลอดภัยที่เขายังรู้สึกว่าถ้ามาประเทศไทยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนอันนี้ก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับ